เพื่อนๆในเอ็มในเกม Stumble Guys นะครับ เมื่อกี้กดผิดไปเลย จะเล่น อันนี้คือการครั้งแรกที่เล่นนะครับ จะเล่นอันนี้อะ แดดบล็อกทีม ทีม โรสิบหกคนได้ไง ปกติสามสิบสองคนนะครับ ผมก็เล่นเกมนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ เอาจริงๆแต่ช่วงนี้เล่นบ่อยมาก เพราะมันแบบไม่รู้จะเล่นอะไรครับ Roblox ก็น่าเบื่อ แต่ก็เล่นแหละ เอาจริง ส่วนใหญ่จะเล่น ตอนเวลาว่าง คือด่านนี้ก็คือว่าจะเล่นกับเพื่อนได้นะครับ จะมีคนสี่คนช่วยเราแล้ว เน็ตผมอาจจะกากนะ ก็เลยแบบตอนแรก เฮ้ย แล้วคุณจะดันผมทำไมล่ะ เกือบละ เกือบแล้วไง จะไม่มีคนตายตอนนี้หรอก เอาเอาจริง มันง่ายเกินไปที่จะตาย แต่คนที่สองอะไอ้ที่มันเป็นหมวกอะนั่นคือคนเริ่มต้นนะครับ น่าจะตายเรียบร้อย ไอ้ไอ้วงกลมนี้คือช่วยเพื่อนนะครับ เนี่ยเพื่อนเกิดมาแล้ว เดี๋ยวจะทำอะไรดู โยโยโยวูดู แนะนำว่าให้ทำตรงหนามนะอย่าไปทำไอ้นี้เลย เดี๋ยวมันจะตายเอา นี่แล้วผมกด นี่มันจะได้ครับ โอ้ย อุ้ย เข้าไปไม่ทัน ไม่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  โอเค ผม save เพื่อนให้ มันต้อง save เพื่อนนะ เพราะถ้าเกิดมันเหลือแค่เราแล้วเราเล่นกากก็อุ้ยอุ้ยเกือบ ไม่เพื่อนตกรอบอีกแล้วเฮ้ยกดท่าเต้นเลย โอ้มันไม่เด้งผมมันมันไม่เด้งผมขึ้นไป เรียบร้อย ตาย เพื่อน นายต้อง นี่คือความหวังหมู่บ้าน เขามี skin rare มากเลยนะ เอาจริง skin rare ก็ไม่เกี่ยวแล้วมันเกี่ยวที่ฝีมือต่างหาก เพื่อน ขอร้องเพื่อน นายต้องรอดนะ ทีมหนึ่งตก ถ้าเกิดเพื่อนคนนี้ตายก็จบเลยนะครับ ไม่ก็ฮิว ไม่ก็ช่วยเพื่อน เพื่อนช่วยเพื่อนก็ได้ อย่าเขาทำเหมือนผมเลย ไม่ได้เหมือนหรอกเอาจริงผมไปผมไปเจอคนเขาทำมา เพื่อนโอ้ my ด่านนี้ เฮ้ย โปโป ไม่ใช่ละ ด่านนี้มันยากจริงนะครับ เพื่อนโซโล่นะครับ เขาเคยตายไปแล้วหนึ่งรอบ รอบนี้เขาจะไม่พลาด ฮิว ไม่ เร็ววิ่งไปช่วยเพื่อนเร็ว วิ่งไปช่วยเพื่อนเร็ว Yes sir ดีมากเพื่อน เกือบไม่ทันแล้วไงเพื่อน โอ้แล้วไอ้แมวนั้นก็ตกรอบ ช่วยเพื่อนเร็วช่วยเพื่อนเร็วไม่ทันละ ช่วยได้แค่หนึ่งคน มันจะสุ่มนะเวลาเวลาชุบ เพื่อนตายอีกแล้วโอ้ my god เย่ เข้ารอบต่อไปครับ เหมือนจะรอบหน้าหนึ่งหนึ่งแล้วโอ้ยังโหด Skibidi จัด เอ้าชนะแล้ว โอ้ย Skibidi เกิน ที่ผมแบก easy Skibidi เกินไปชนะแล้ว เย้ มันจะมีแบบเล่นโซโล่นะครับแต่ผมแนะนำเล่นไม่ด่านนี้นะถ้าเกิดแบบเริ่มเล่นใหม่ จะได้มีเพื่อนช่วย จะหนุกกว่านี้ก็คือนานมากเลยนะเวลาเล่นปกติมันสามสิบสองไงตอนแรกมันสามสิบสองมันเหลือสิบหกนะครับมันก็เลยแบบ นี่เล่นสักสามตานะครับ โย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  อู้ เพื่อนตกรอบได้ยังไง มันเพิ่งเริ่มต้นเพื่อน เพื่อนตกรอบไปคนหนึ่ง bro เอาเก็บเก็บเก็บอื แล้วเพื่อนผมก็เกิดแล้วเกมมันก็ไอ้นี่ทำให้เพื่อนผมตกลงไปอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยเอาเอาเก็บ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 ฮ่าฮ่าผมได้ โว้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 อู้เกือบกดท่าเต้นทัน bro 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 why is so lag เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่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 กดท่าเต้นเออ เอาจริงมาลอดรูตรงกลางก็ได้นะครับเอาจริงๆโยโยโย เฮ้ยเฮ้ยมันเดินไม่ได้เรียบร้อยตาย bro เมื่อกี้เดินไม่ได้นะครับ เฮ้ยพี่ชายเอาจริง ไปฮิวเพื่อนสิ แล้วทำไมพี่ชายไม่ฮิวเลือด เอ้ยฮิวเพื่อน ช่วยดิ ช่วยผมหน่อยครับผมตายมานานมาก แล้วทำไมแล้วทำไมเขาต้องพุ่งไปข้างหน้า แต่เยอะ เพื่อนตายปะน่ะ แล้วเพื่อนไม่กดกระโดด บ้านเรามาเล่นโหมดอื่นกันบ้างนะครับ อันนี้เลยอันนี้อย่างยากเลยนะอันนี้ความจริง ไม่รู้ว่าจะซิกมาแค่ไหนไม่ใช่ละ โอ้ไม่ ด่านนี้มันเอาจริงๆด่านนี้มันยากคูณสองครับ ยากกว่าเดิมแบบสุดๆแรกๆอาจจะไม่มีอะไรอาจจะง่ายๆหลังๆยากๆมันจะแหลกหน่อยนะครับผม แล้วทำไมต้องร้องไห้ ต้องรอคนตายเยอะถึงถึงจะไม่แหลก แล้วใครส่งรูปมิสเตอร์บีท อืมเกือบลื่นเกือบลื่น ใครมันส่ง จี จี ผมก็ส่งเหมือนกัน ฮ่าฮ่าฮ่าก็มีวัด เฮ้ยแล้วใครมันเกือบตกแบบไปเมื่อกี้ อู้ ผมไม่เคยชนะเลยนะผมผมเคยชนะแค่รอบเดียวหมดเนี่ยมันยากมาก มันจะเจอแต่คนเก่งเยอะนะครับ อ๋อถ้าเต้นไม่มาเฮ้ยถ้าเต้นไม่มาเฮ้ยถ้าเต้นไม่มาเฮ้ยถ้าเต้น bro โอเคผมอันนี้มันเป็นอีเวนต์เฉยๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นแบบปกติซึ่งปกติผมก็กากเหมือนกัน เดี๋ยวใครมารับ quest นะ
สูตรเสริมสมอง
bro what the
สูตรเพิ่มภูมิต้านทาน ไฮคิวยูเอช
ผมผมลืมไปว่าเกมนี้มีโฆษณาแต่ก็ช่างนานๆมาที เกมนี้ต้องเล่นแบบมีเน็ตนะครับสตัชื่อเกมว่า Stumble Guys นะครับ แต่มันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่มันแบบเป็นของแท้นะครับซึ่งมันยากกว่านี้แล้วมันหัวร้อนกว่านี้นะครับ ซึ่งแนะนำว่าอย่าหาเล่นครับมันยากมากแล้วมันหัวร้อนมากเลย แค่นี้บางทีผมก็ร้อนแล้วนะอันนั้นมันร้อนกว่าอีก เคยเห็นคนเล่นนะครับแล้วเขาแบบหัวร้อนมากๆอันนี้แบบคลาสสิกนะครับ ที่คนควรเล่น แต่ผมแหลกมากบร เฮ้ย นั่นนั่นเลยนั่นเลย โอ้ยแล้วใครมันจะไปทางนี้ ผมไง แล้วจะไปทำไมก่อน ผมว่าผมกำลังจะแพ้ โดดไปเลย บรูมันหันได้ด้วยเหรอ โอ้โห ผมว่าผมแพ้แล้วเนี่ยบรูแพ้แพ้ของจริงครับแพ้อันนี้แพ้ของจริง อืมดูคนเต็มเลยแพ้ เต้นเลยบร อันนี้คือรอบสุดท้ายที่ผมจะเล่นผมน่าจะกากเกินไปสำหรับแมปเกมนี้ คือตอนที่ผมเล่นแบบไม่อัดคลิปมันดีมากๆเลยแบบมันมันแบบง่ายมากแบบ easy นะครับ slow life แบบ easy มากพอแบบอัดคลิปปุ๊บผมกากเลยอะ แล้วแต่เซิร์ฟ bro คือผมแบบผ่านผ่านผ่านเยอะมากเลยครับเวลาเนี่ย แต่แต่ว่าด่านที่สนุกที่สุดสำหรับผมผมว่ามันเป็นด่าน water slide นะครับ แต่ถ้าเกิดมันอยู่ในสิบคนสุดท้ายมันอยู่ในที่มันแบบ ผมจำไม่ได้มันน่าจะแปดคนสุดท้ายนะครับ มันจะแบบเริ่มไม่ค่อยหนุกแล้วมันน่าจะเครียดมากมันมี shortcut เยอะมาก shortcut ถ้าเกิดเจออันแรกๆก็ดีแต่อันสุดท้ายก็ challenge ดี ซึ่งอยากให้มันมาทุกด่าน มันจะเป็นแบบด่านอวกาศนะครับ แบบ โหดเกิน โบรลืม เต้นเลย ไม่ใช่ละรอบนี้ผมต้องผ่านเนี่ย ชนะไม่เป็นไรแต่ผ่านรอบแรกก็พอนะครับ โยบราซิลบราซิล โย easy โอ้โหเรียบร้อยตกพร้อมกันเลย ฮู อืม ไปครับ ไป let's go let's go เฮ้ยผ่านไปสองคนแล้วเฮ้ยไม่ไม่ใช่ละครับไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เฮ้ย ผมพิมพ์ จี จี เลยรอแพ้ มันจะมีหินก้อนหนึ่งที่ผ่านนะกับไม่ผ่านเอ้ยไม่ใช่กับ ไม่ใช่ เออบรที่ผมเต้นเลย คนนี้เขาจะทันเรียบร้อย ไม่ทันแล้วแหละคนนี้ เปลี่ยนคนโอ้ยไม่ทันยิงไม่ทันโอ้เรียบร้อยใช่ละ โอเคครับติดหนึ่งในสามรอบก็ยังดี ผมไม่น่าชนะแต่ก็เล่นเล่นครับ Water Slide please อีมากาบานีมากาโอ้โหด่านนี้ที่ผมแพ้ โมแต่ไปไอ้ตรงกลางไงแพ้เลยตอนนั้นละ เฮ้ยรอบนี้ clean รอบนี้ clean มาก เฮ้ยอุ้ยได้เลยวันบิลลีบิไม่ใช่ละ bro bro I sit right now อู้อู้ อืมอุ้ยเฮ้ยรอบนี้ได้เลย มันจะย้อนกลับผมจำได้แล้วผมก็โดน เฮ้ยโอ้ my god เอ้า อืมแล้วแล้วคราวนี้ทุกคนมาลุมตรงนี้แล้วผมโดดไม่ได้ โอ้โหไม่ต้องเล่นแพ้แล้วครับผมแพ้แล้วเอาจริง แบบดดูดิดูดิโอ้โหลุมกันเป็นร้อยคน เฮ้ย เฮ้ย อ้าวเอาผ่านเฉยเฮ้ย เป็นหนึ่งในแปดละ อันนี้คือลาวสุดท้ายนะครับผม แพ้จบคลิปชนะจบคลิป ไม่เล่นจบคลิปไม่ใช่ละ อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับยอดวิวผมกำลังตกแบบ infinity บร โอ้ไม่ด่านนี้เป็นล้านไปอะกว่าจะชนะเอาจริง ผมไปล่างสุดเลย เหยียบไปตรงแทมโมลีนให้หมด เฮ้ยเฮ้ย โหดเกิน นี่อะนี่อะโหดเกินโหดเกินนี่อะโหดเกินแพ้ละโอ้โห ก็เพื่อนๆวันนี้ไปกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ตามช่องอาทิตย์ Play ด้วยครับเอ้ย bye goodbye